วันนี้นะคะเราจะมาที่อาคาร ห้า ชั้น ห้า นะคะ เพื่อว่าที่เราจะมาเข้าแลบกันนะคะ อ่ะ อันนี้เราออกมาเลยอ่ะ ตอนนี้เราถึงที่อาคาร ห้า ชั้น ห้า แล้วนะคะ วิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชนทีนี้พอเรามาถึงอาคาร ห้า แล้วพอออกจากลิฟต์มาปุ๊บเลี้ยวค่ะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานะ นี่เราจะมาที่แลบตรงนี้นะคะ Digital Supply Chain Lab นะคะ ตรงนี้เลยที่เราจะทำการทดสอบในส่วนของ ที เอ็ม เอส จะเป็น lab ที่ สอง โดยที่เราจะต้องทำการจองเวลามาด้วยว่าเราจะได้เข้ารอบไหน หนึ่ง กลุ่มนะคะ กลุ่มละ แปด คนจะใช้เวลาในการเข้าอยู่ใน lab นี้เพื่อทำในส่วนของตัว lab ที เอ็ม เอส ยี่สิบ นาทีนะคะ เราต้องตรงเวลามาก่อนเวลาด้วยเพื่อจะมาเตรียมความพร้อมกันหน้าห้องนี้นะคะ
ครับสำหรับการฝึกปฏิบัติการปฏิบัติการการจัดการขนส่งและกระจายสินค้าด้วยระบบ ที เอ็ม เอส นะฮะ จะมีภารกิจให้นักศึกษาไปส่งสินค้านะครับซึ่งสินค้าเนี่ยก็จะเป็นแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดเนาะยี่ห้อ Logitech นะ ส่งไปให้กับลูกค้าสามราย ลูกค้าสามรายจะอยู่สามตึกนะครับอยู่ที่อาคารสิบเอ็ดชั้นหนึ่งร้านกาแฟนะครับชื่อว่าคุณโลจิสติก อาคารหนึ่งชั้นหนึ่งตรงหน้าธนาคารกรุงเทพนะครับชื่อว่าคุณ Supply Chain แล้วก็ไปส่งที่คุณหญิงนะครับ จะที่ร้าน หญิง Copy Center นะครับตรงบริเวณถ่ายเอกสาร นะฮะแล้วก็กลับมาอย่างที่ตั้งนะครับก็คือกลับมาที่เดิมนั้นให้นักศึกษาทำการวางแผนนะครับจะไปส่งใครก่อนจะไปส่งใครที่หลังอันนี้ก็ต้องวางแผนนะครับภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับก็คือยี่สิบนาที ตั้งแต่เราเริ่มเข้าแลบนะครับเข้าไปทำใช้โปรแกรม ที เอ็ม เอส นะครับโดยวนส่งทีละที่นะ ให้ครบทั้งสามที่แล้วกลับมานะครับโดยจะเดินหรือจะใช้รถขนส่งก็ได้นะเราจะมีรถขนส่งบริการด้วยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะต้องเข้ามาใช้ โปรแกรมก่อนนะโปรแกรม ที เอ็ม เอส นะจะมีหน้าตาเป็น แบบนี้นะครับ โปรแกรม ที เอ็ม เอส นะครับเดี๋ยว ผมไปที่หน้าแรกก่อนเนาะ ที เอ็ม เอส นะจะหน้าตาแบบนี้นะครับจะเป็น โปรแกรมหรือระบบนะครับที่ใช้ในการบริหารจัดการการขนส่ง นะ ที เอ็ม เอส ก็ย่อมาจาก Transport Management System นั่นเองคือการบริหารจัดการการขนส่งนะ ขั้นตอนแรกเราจะไปส่งสินค้าให้ลูกค้าเนาะเราก็ต้องทำการออกบิลก่อนนะครับออกบิลก่อนคือต้องมามาที่ตรงเมนูที่ชื่อว่า Bill of Goods นะครับ Bill of Goods ก็เข้ามาที่ บิลนะครับนี่จะเป็นรายละเอียดของบิลที่ได้เคยออกกันไว้แล้วนะครับ เราก็มาที่ New Bill เนาะ New Bill คือออกบิลใหม่นะลูกค้ามีสามรายนะครับ ลูกค้ารายที่หนึ่งที่สองที่สามก็ทำเหมือนกันหมดเลยเนาะนะครับงั้นขั้นตอนในการออกบิลจะเป็นแบบนี้ก็คือเมื่อคลิกเข้ามาเนี่ยนะครับก็ บิลก็จะขึ้น status ว่า open นะฮะแล้วก็มาเลือก collect method นี่ก็คือการเก็บเงินเก็บยังไงนะครับเราเลือกที่ cash เก็บเงินสดนะครับ delivery type ก็คือการขนส่งเนี่ยส่งแบบไหนส่งด่วนไหม หรือส่งธรรมดาเราเลือก normal delivery คือส่งธรรมดานะครับ ผู้รับนะผู้รับลูกค้ารายที่หนึ่งก็คือคุณโลจิสติกนั่นเองนะคุณโลจิสติกนะครับก็จะอยู่ที่อาคารสิบเอ็ดเนาะอาคารสิบเอ็ด ชั้นหนึ่งนะครับร้านกาแฟ sender name ก็คือคนส่งเราเป็นผู้ส่งนะครับก็เลือก The Connected นะสมมติเราอยู่บริษัทที่ชื่อว่า The Connected นะครับ ส่วนวันนะครับที่ไปส่งก็คือวันที่นักศึกษาทำ lab นั่นเองนะอันนี้เป็นสมมติว่าเป็นวันนี้นะครับก็เลือกนะวันที่สิบก็คือวันนี้ Main พี โอ ก็คือใบ สั่งซื้อของลูกค้านะครับใบสั่งซื้อของลูกค้าก็ถ้านึกถึง lab ที่เราทำสองสองสามคลังสินค้านะครับมันก็จะมีหมายเลขนะครับหมายเลข พี โอ นะหมายเลข พี โอ ของลูกค้าอันนี้สมมติผมใส่สมมติไปก่อนนะศูนย์ ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ศูนย์ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ หนึ่งสองสาม สามสี่นะแล้วก็มี sub พี โอ sub พี โอ นี้ก็คือเป็นหมายเลขเอกสารนะครับที่เราทำตอนแรกคราวที่แล้วเนาะ ดี โอ นะครับหนึ่งศูนย์สอง สาม ศูนย์สี่ตัวแล้วก็แปดสาม สามอันนี้เนาะ จากนั้นเราก็กด submit นะครับเรากด submit กด submit ปุ๊บมันก็จะเซฟไว้เนาะก็จะเป็น หมายเลขเป็นบิล ที่หนึ่ง โลจิสติกเราก็ทำอย่างเงี้ยไปนะครับลูกค้ารายที่สองคือ supply chain ลูกค้ารายที่สามก็คือคุณหญิงนะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะที่ทำไว้แล้วนะครับอันนี้ก็คุณโลจิสติกคุณโลจิสติกเนี่ยนะครับอาคารสิบเอ็ดชั้นหนึ่งร้านกาแฟ มันก็จะมีใบนี้ขึ้นมานะครับมีใบนี้ขึ้นมานะครับเราก็ต้อง print delivery order คือ print ใบนี้ออกมาด้วย นะครับทั้งสามเจ้าเลยเนาะทั้งสามเจ้าเลยนะ เราได้บิลทั้งสามเจ้าแล้วนะครับ ก็มาที่ ทำการวางแผนรถนั่นเองนะก็จะมาที่ Truck and Trip นะครับมาที่เมนู Truck and Trip นะครับ เราก็มาที่เราต้องทำเรียกว่ารายการสินค้าที่อยู่บนรถนั่นเอง เราจะจัดสินค้าขึ้นรถนะครับ ใบรายการสินค้าที่อยู่บนรถหรือใบคุมรถเนี่ยเขาเรียกว่า trip manifest นะครับ trip manifest แล้วก็คลิกเข้าไปที่ trip manifest นะครับ แล้วเราก็คลิกเลือก new trip manifest ก็คือทำ manifest คือทำรายการสินค้าใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็เลือกวันนี้นะครับ driver name เนี่ยนะครับ ให้เราเลือกที่ ที ซี หนึ่ง นะครับ ที ซี หนึ่ง เราทำไว้แล้วเนาะนะครับ มันก็จะมาที่หน้านี้นะครับ เสร็จแล้วนักศึกษาก็ไอ้บิลที่ทำทำบิลทั้งสามใบเมื่อสักครู่เนี่ยที่เราทำเนี่ยนะครับ เราก็เอาหมายเลขบิลเนี่ยเข้ามาคีย์ในนี้นะครับ เข้ามาคีย์ในนี้ ซึ่งการคีย์ในนี้เนี่ยเราไม่ต้องมานั่งคีย์เนาะ เราก็ใช้เครื่องยิงบาร์โค้ดเนี่ยยิงบาร์โค้ดที่อยู่บนเอกสารเนี่ยนะครับ มันก็จะขึ้นหมายเลขขึ้นมาเลยครับยิงทีละบิลสามบิลเนาะ ยิงทั้งหมดสามบิล ก็จะมีหมายเลขบิลขึ้นมาทั้งสามบิลอยู่ในนี้นะครับ แล้วเรากดนะครับ เมื่อเรายิงบิลไปแล้วกด submit มันก็จะขึ้นเป็น list ขึ้นมาให้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างเนาะนะครับ list ที่ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ อ๋อ คืออันนี้ โอเค นะครับ อันนี้คือ trip manifest trip manifest ที่เอ่อเมื่อกี้หน้าเมื่อสักครู่นี้เนาะที่เรา create new trip trip manifest เนี่ยนะครับ มันยังไม่มีตัว list ของรายการสินค้าที่เราจะจัดไว้บนรถนะครับ เราก็ยิงบาร์โค้ดของเอกสาร delivery order ที่เราปริ้นออกมาทั้งสามใบเนี่ยนะครับ ทั้งสามเจ้าเนี่ย ยิงไปใบที่หนึ่งก็มันก็จะขึ้นหมายเลขนี้ขึ้นมา ดี โอ เลยเนาะ เราก็ submit มันก็เข้ามาอยู่ใน list นี้นะครับ ใบที่สองก็เข้ามาอยู่ใน list นี้ แล้วก็ใบที่สามก็เข้ามาอยู่ใน list นี้นะครับ เราก็จะได้เป็น truck manifest ขึ้นมา แล้วเราก็ print ใบนี้ออกมาด้วยนะครับ print ใบ truck manifest นี้ออกมาด้วยนะฮะ มันก็จะเป็นใบคุมรถนั่นเอง truck manifest เนาะ แล้วก็ปริ้นออกมานะครับขั้นตอนสำหรับการใช้โปรแกรม ที เอ็ม เอส เนี่ยก็มีเท่านี้นี่ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการใช้ ที เอ็ม เอส จากนั้นเราก็จะไปส่งสินค้าให้กับลูกค้านั่นเองนะแล้วก็ในกลุ่มของเราทั้งแปดคนเนี่ยนะครับเราก็แอสไซน์กันแล้วนะว่าใครทำหน้าที่อะไรเนาะเราก็ไปส่งสินค้าให้กับลูกค้ากันเนาะส่วนหนึ่งจะอยู่ที่ที่ตั้งนะครับเพื่อควบคุมการใช้ ที เอ็ม เอส แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะไปส่งสินค้าให้กับลูกค้าตามแผนของพวกเราที่ได้ที่ได้วางแผนกันนะครับ การขั้นตอนการไปส่งเนี่ยจะทำยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะใช้แอปเนาะนะครับ ในแอปเนี่ยมันจะมีการใช้งานยังไงบ้างเนาะเดี๋ยวดูวิดีโอถัดไปครับ
ค่ะ หลังจากที่น้องๆได้ทำการแบ่งตำแหน่งแล้วนะคะ ก็จะเป็น ผู้ส่ง สาม คน แล้วก็ผู้รับสินค้า สาม คน นะคะ น้องๆก็เดินลงมามาที่จุดตรงนี้นะคะ ซึ่งจุดนี้เราจะมีรถรับส่งบริการนะคะ โอเค ซึ่งนะคะ การเดิน สินค้านะคะ โดยมีทั้งหมด สาม ที่ด้วยกันนะคะ ในแต่ละสถานที่นะคะ เราจะไปให้ครบ สาม สถานที่เนี่ย จะไปให้ ครบภายในเวลา ยี่สิบ นาที โอเค เราไปสถานที่แรกกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาถึงสถานที่แรกกันแล้วนะคะ ก็คือ ร้านหญิงเซนก๊อปปี้เซ็นเตอร์โซนถ่ายเอกสารข้างโรงอาหารร้อน ก็คือตรงนี้นะคะ โอเค หลังจากที่มาถึงนะคะ ผู้ส่งสินค้านะคะ ต้องทำการเซ็นเอกสารในช่องนี้ นะคะ แล้วผู้รับสินค้านะคะ หรือลูกค้าต้องทำการเซ็นสินค้าในช่องนี้ แล้วก็ทำการถ่ายรูปรวมทั้งกลุ่มนะคะ กับสินค้าแล้วก็ใบ ที่หน้าร้านทั้งกลุ่มนะคะ อ่า แล้วก็ทำการเช็คอินในแอปได้เลยค่ะ
ขั้นตอนการใช้งาน แอปพลิเคชัน LSC Tracker ขั้นตอนแรก เข้าไปที่แอปพลิเคชัน LSC Tracker จากนั้นให้ ล็อกอินเข้าสู่ระบบด้วย ไอ ดี และ Password ที่กำหนดให้ สังเกต ปุ่มเมนูด้านขวามือบน ให้กด เลือกเมนู Complete Delivery จากนั้น กด New ต่อมา กด Press to Scan เพื่อ สแกนบาร์โค้ดใบ Delivery Order ที่ปริ้นมา จากนั้นให้เลือก Attach Image เพื่อ ถ่ายรูปกลุ่มและรูปสินค้ากับสถานที่ส่ง ลงบน แอปพลิเคชัน ต่อมาขั้นตอนการใส่ Remark ให้ใส่ ลำดับกลุ่มและเวลาการจองแลบ จากนั้นกด Submit เป็นอันเสร็จสิ้น ขั้นตอนการใช้แอปพลิเคชันทำแบบนี้จนครบทั้ง สาม สถานที่
ค่ะ ต่อมาเราก็จะไปที่ต่อไปกันนะคะ ค่ะ สถานที่ที่สองนะคะ ก็คืออาคารหนึ่งชั้นหนึ่งธนาคารกรุงเทพค่ะ ค่ะ เมื่อมาถึงแล้วนะคะ เราก็ทำตอนขั้นตอนเดิมเลยก็คือ ผู้ส่งสินค้าทำการเซ็นชื่อตรงนี้นะคะ ส่วนผู้รับสินค้าหรือลูกค้าทำการเซ็นชื่อตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะทำการถ่ายรูปทั้งกลุ่มนะคะ แล้วก็ทำการเช็คอิน แล้วก็โพสต์ลงในแอปได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะไปสถานที่สุดท้ายนะคะ สถานที่สุดท้ายนะคะ ก็คือ อาคาร สิบเอ็ด ชั้นหนึ่ง ร้านกาแฟค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ทำขั้นตอนเดิมเลย คือผู้ส่งสินค้าทำการเซ็นตรงนี้นะคะ ส่วนผู้รับสินค้าหรือผู้ลูกค้าทำการเซ็นตรงนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ ถ่ายรูปคู่กับสินค้าทั้งกลุ่มนะคะ แล้วก็ทำการเช็คอินโพสต์ลงในแอปได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็พี่จะย้ำเตือนอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือผู้ส่งทั้งสามคน หรือขนส่งทั้งสามคนนะคะ แล้วก็ผู้รับหรือลูกค้าทั้งสามคนนะคะ รวมทั้งหมดเป็นหกคน จะต้องมาสถานที่แต่ละสถานที่พร้อมกันทั้งหกคน แล้วก็ทำการถ่ายรูปรวมกันทั้งหกคนนะคะ ค่ะ แล้วส่วนน้องๆทั้งสองคนนะคะ ที่รอเพื่อนอยู่ข้างบน ก็จะต้องทำการเช็ค คอยเช็คเรื่อยๆนะคะ ว่าเพื่อนได้ทำการอัพลงในแอปแล้วมันขึ้นหรือเปล่านะคะ แล้วก็น้องๆก็อย่าลืมนะคะ ว่าเลือกการวางแผนเส้นทางว่าตัวเองจะไปสถานที่ไหนก่อน คือในคลิปนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตามสถานที่ไปตามที่ก็ได้ เราจะเริ่มจากตึก สิบเอ็ด แล้วก็ไปอาคารหนึ่ง แล้วก็ไปร้านถ่ายเอกสารข้างโรงร้อนก่อนก็ได้ แบบนั้นก็ได้ หรือว่าจะเริ่มจากอาคารหนึ่งก่อนมาอาคารสิบเอ็ด แล้วก็ไปโรงร้อนก็ได้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมวางแผนเส้นทางกันให้ดีๆ ให้ทัน ยี่สิบ นาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ